พี่ได้ลองเป็นผบ.แล้วนะ
ได้ลองแล้วได้ลองแล้วได้ลอง
ใช้คำว่าลองเป็นผบ. ถึง3 เดือนแล้วอิทธิพลหรืออำนาจบางอย่างทางการเมือง มีมากดดันองค์กรตำรวจบ้างไหม ทุกสายตา โฟกัสไว้ที่พี่ต่าย ต้องถูกมานั่งรักษาการในเก้าอี้ที่ร้อนแรง และมี power อย่างมากในบ้านเมือง หนักใจไหมครับวันที่รู้ว่าต้องมารักษาการผบ.ตร.วันนั้น
เรื่องปัญหาความขัดแย้ง แล้วก็ปัญหาที่จะต้องดำเนินการกับข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไม่สบายใจ
ครับ
เอาตรงๆว่าไม่สบายใจแล้วก็ เราก็รู้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรกับเราเราก็รู้
เหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้ด้อยค่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงไปเนี่ย พี่มีอะไรจะฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ หยุดการกระทำนั้นไหมฮะ ส้มหล่นหรือเผือกร้อน เปิดใจบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร์ อดีตรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้สวมหัวโขนนำขบวนผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เคลียร์ปมขัดแย้งในอาณาจักรสีกากีหวังเรียกศรัทธาประชาชนคืน เปิดเบื้องหลังความสัมพันธ์บิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อ ใครเป็นพี่ใครเป็นพวก หรือคู่ขัดแย้ง ที่นี่ที่แรก คุยกับผมหน่อย กว่าจะมาเป็น พลตำรวจเอก กิตติ์รัฐได้เนี่ย เส้นทางพี่ผ่านมาอย่างไร
คือต้องเรียนว่าเป็นเด็กบ้านนอกครับ
ครับ
เติบโตมาจากท้องไร่ท้องนาที่จังหวัดราชบุรีก่อน คุณพ่อก็เป็นตำรวจ นะครับคราวนี้จากการที่สอบเข้าเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจเนี่ย เอาเป็นว่าไม่ได้ตั้งใจ แต่โดนคุณพ่อหลอกให้สอบก็สอบไป
ครับ
ก็ดันติดครับดันติดตอนนั้นไปเรียนเตรียมทหารปีเดียวนะครับแล้วก็แยกเหล่า
ครับ ครับ
มาเรียนที่โรงเรียนในร้อยตำรวจสัมพันธ์บรรจุครั้งแรกก็เป็นรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนที่เมืองระยองครับ
ครับ
ปัจจุบันก็ได้ครอบครัวที่นั่นแล้วก็เป็นคนที่นั่นไปแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ปี 2531 นี่
โอ้
67 ก็ 36 ปี
36 ปีครับ
นะครับชีวิตก็มีอัน แปรผันไปตามวิถีราชการส่วนใหญ่ชีวิตก็จะอยู่ที่สอบสวนกลาง
ครับ
นะครับเป็น ผู้กำกับทางหลวง ตำรวจน้ำท่องเที่ยวอยู่กองปราบก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นไปรองผู้การก็อยู่ในสอบสวนกลาง
ครับ ครับ
พอก้าวเป็นนายพลนะครับ ครั้งแรกคือเป็นเลขานุการตำรวจแห่งชาติ
ครับ
เราก็ได้มีโอกาสสัมผัสกับท่านผบ.ตร.ในยุคนั้นก็คือท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
ครับ ครับ
ท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา
ครับ ครับ
การก้าวต่อไปของเราเนี่ยก็ลำดับการเติบโตของตำรวจก็คือจากผู้การเป็นรองผู้บัญชาการเป็นผู้บัญชาการเป็นผู้ช่วยแล้วก็เป็นรองผบ.
ครับ ครับ
ผมก็ ก้าวไปตาม
สเต็ป
วิถีเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้รับการพิจารณาขึ้นเป็นผู้บัญชาการประจำ ในยุคท่านจักรทิพย์ชัยจินดา
ครับ
ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผบ.ตร.นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเรียนรู้การทำงานจากท่านจักรทิพย์ด้วยแล้วก็ท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขซึ่งท่านเป็นผบ.ต่อจากท่านจักรทิพย์
ครับ ครับ
ก็ ท่านสุวัฒน์ก็รู้อยู่แล้วว่าท่านเป็นปรมาจารย์นักสืบ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องความคิดไอเดียการทำงานเนี่ย ผมคิดว่าเราเก็บเกี่ยวมาตั้งแต่ยุคท่านอดุลไล่มาเนี่ย เราได้เห็นหลายรูปแบบมากครับได้เห็นแนวทางปฏิบัติที่ สมควรนำมาเป็นเยี่ยงอย่างจริงๆนะครับแต่ก็ยึดมั่นถือมั่นในปณิธานว่า เราจะทำงานเนี่ยเพื่อองค์กร
ครับ
แล้วก็ผู้ที่เป็นหัวหน้าหน่วยอันนี้ไว้ในใจนะครับตลอดแล้วก็จะ เทิดทูนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ยิ่งชีพเรา
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดไว้ตั้งแต่เด็กๆจนโตคราวนี้พอยุคท่านต่อศักดิ์มาเป็นผบ.เนี่ย
ครับ
ท่านก็มอบหมายให้รับผิดชอบงานป้องกันปราบปรามก็คือเปลี่ยนดู แต่ประสบการณ์ที่เราเก็บมาเรื่อยๆนะครับทำให้เราเนี่ยเก็บเกี่ยวเรามาได้จนถึงทุกวันนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ ประสบการณ์ที่เรา จะจดจำมากที่สุดเลยก็คือตอนเป็นรักษาการนี่แหละครับ
ครับ
ในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 20 มีนา
จนถึง 21
จนถึง 21 มิถุนายนตีไป
ครับ
3 เดือนเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้การเป็นหัวหน้าหน่วย จากการที่ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย 3 เดือน
ครับ
เราได้ทดลองได้ทำได้เห็นอะไรเยอะครับแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
แน่นอนว่าฟังจากที่พี่ต่ายเล่าเรื่องราวในการดำเนินชีวิตจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเหมือน อยู่บนเส้นทางที่เรียบ มาตลอดไม่ได้อยู่ในโฟกัสไม่ได้เป็นกระแสแต่วันหนึ่ง ต้องถูกมานั่งรักษาการในเก้าอี้ที่ร้อนแรง และมี power อย่างมากในบ้านเมือง ทุกสายตา โฟกัสไว้ที่พี่ต่าย หนักใจไหมครับวันที่รู้ว่าต้องมารักษาการผบ.ตร.วันนั้น
ทันทีที่ได้รับคำสั่งมอบหมายให้รักษาการผบ.ตร.
ครับ
ก็ตกใจ เอาตรงๆว่าตกใจมากครับว่า เราไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับเราในชีวิตราชการเลยตั้งแต่แรกแล้วไม่เคยคิด
ครับ
แต่วันที่ได้รับคำสั่งจากท่านนายกเนี่ย เราสับสนในวันแรกมากว่าเราจะทำอะไร
ครับ
อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีครับว่าท่านให้นโยบาย วันนั้นเลยครับคือวันที่ 20 มีนา
ครับ
ท่านให้นโยบายแล้วก็จดไว้แล้วท่านก็บอกว่าวันที่ 21 วันรุ่งขึ้นเนี่ย ประชุม ผู้บัญชาการทุกหน่วยเลยเพื่อท่านจะได้มอบนโยบายทีเดียวนั่นคือ
ครับ
ต้นทานของน้ำ ที่เราได้รับในวันนั้นเลย
ครับ
แล้วเราก็เลยคิดว่าเอาละเราตั้งสติ ตื่นเต้นวิตกกังวลไหมวิตกกังวล
ครับ
ว่าเราจะทำได้เหรอเพราะว่า เป็นตำแหน่งก็คือผบ.นั่นแหละแต่ในช่วงที่ผบ.ท่านไม่อยู่
ครับเป็นผบ. ครับ
เราต้องทำหน้าที่แล้วเราจะทำไปถึงไหนยังไงอีกนานไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไม่คิดถึงเรื่องชีวิตจะเปลี่ยนนะก็แค่ ทำงานตามนโยบายไปนะครับทำไปเรื่อยๆ
ครับ
จนกระทั่งมาเจอเรื่องที่ต้องตัดสินใจ
ครับ
แล้วกลายเป็นปัญหาจนถึงทุกวันนี้
ครับ
ที่เป็นที่ Talk of the Town
ครับ
วิพากษ์วิจารณ์กันทั้งเรื่องกฎหมายทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งนู่นนี่นั่น ก็ รู้สึก ไม่สบายใจ
ครับ
กลัวไหมไม่ได้กลัวแต่ไม่สบายใจ
ครับ
เพราะว่าการที่เราได้มีประสบการณ์ทำงานเนี่ย เรามองถึงเรื่องงานอย่างเดียวที่จะนำพาตำรวจไปในทิศทางไหน
ครับ
นะครับแต่พอเกิดเรื่องปัญหาความขัดแย้ง แล้วก็ปัญหาที่จะต้องดำเนินการกับข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไม่สบายใจ
ครับ
เอาตรงๆว่าไม่สบายใจแล้วก็ เราก็รู้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรกับเราเราก็รู้ ก็ไม่ได้อยากจะไปใช้คำพูดยืนยันว่า เราจะ ยืนหยัดและพร้อมต่อสู้นะไม่ได้ แต่คิดว่า ทุกอย่างเนี่ยตั้งแต่รับราชการมาเนี่ยเราทำอยู่บนพื้นฐานของความสุจริตและโปร่งใส
ครับ
และไม่มีนัยยะอะไรแอบแฝงทั้งนั้น
ครับ
ก็คิดว่าเรื่องดังกล่าว สุดท้าย ก็เชื่อว่าจะจบลงได้ด้วยดีแต่ว่า
ครับ
มันอาจจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงของสำนักงานแห่งชาติที่จะต้องก้าวผ่านตรงนี้ไปให้ได้ แล้วก็มั่นใจว่าเราสามารถจะ เรียกศรัทธากับความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนกลับมาให้เราได้
ฟังพี่ต่ายพูดเนี่ยก็มีความภาคภูมิใจ ในความเป็นอาชีพตำรวจของพี่ ผมขอถามตรงๆเลยแล้วกันว่า วันที่ ตำรวจเปิดศึกกันแล้วกันในวันนั้น ทำให้ภาพลักษณ์ตำรวจ สุดหายไป เลยความไม่เชื่อถือหายไปพี่รู้สึกยังไง
รู้สึกว่าต้องแก้ไขแต่ตอนที่มีความขัดแย้งกันน่ะ ผมไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ
ไม่รู้เรื่องแล้วก็คิดว่าเป็นความไม่เข้าใจกันมากกว่า สำหรับตัวเองนะครับคิดว่าไม่เข้าใจกันมากกว่า
ครับ
แต่ว่าพอมาเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย บอกแล้วว่าไม่สบายใจแล้วก็ มีหน้าที่ในฐานะตำรวจคนหนึ่งที่ต้องแก้ไข
ครับ
เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกลับคืนมา ขณะนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงภาพลักษณ์ตำรวจที่แย่มาก
ครับ
เราเป็นตำรวจมา36ปีเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่รุนแรงมาก
ครับ
ก็ไม่ได้ไปสนใจครับว่าท่านนี้จะกลับมาไหมท่านนั้นจะต้องโดนอะไรไม่ได้คิดเลยครับ แต่เมื่อถูกมอบหน้าที่เป็นรักษาการเนี่ย จะทำงานยังไงให้เรารู้สึกว่าตำรวจเนี่ย
ครับ
ต้องหันหน้ากลับมาร่วมมือกับเรา แล้วก็ประชาชนต้องเชื่อมั่นในหลายๆอย่างที่ทำไป
ครับ
ครับ
พี่ได้ลองเป็นผบ.แล้วนะ
ได้ลองแล้วได้ลองแล้วได้ลอง
ใช้คำว่าลองเป็นผบ. ถึง3 เดือนแล้ว พี่เห็นอะไรในสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เป็นปัญหาและต้องเร่งแก้ที่สุดประการแรก
ทัศนคติของตำรวจครับที่เราจะต้อง ปลูกฝัง แก้ไข ให้ตำรวจมีทัศนคติ ที่ต้องทำงาน
ครับ
แล้วทำให้ประชาชน มีความสุขพอใจมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ปัญหาทุกอย่างมีเยอะครับมีเยอะมากซึ่งเราเห็นภาพมาก่อนแต่พอมารักษาการ3 เดือนเนี่ยเราเห็นอะไรชัดเจ
ครับ
นแล้วต้องแก้เป็นลำดับไปด้วย เราจะพลิกฟ้าด้วยฝ่ามือเพียงแค่เดือน2 เดือนไม่น่าจะทำได้
ครับ
ต้องใช้เวลาครับ ยกตัวอย่างเช่นงานจราจร เราจะทำให้คนมีวินัยเพื่อเคารพกฎหมายจราจรเนี่ยผมว่าต้องใช้เวลาเป็นปีนะ
ครับ
ที่จะปลูกฝังให้เขารู้สึกว่าเขาต้องเคารพนะครับ แล้วก็ตำรวจเนี่ย ต้องเบนตัวเองเนี่ยกลับมาในอุดมคติตำรวจ9ประการ พอปรับทัศนคติได้เมื่อไหร่ครับผมคิดว่าตำรวจทุกคน จะมุ่งหน้าทำงานแล้วก็เข้าหาประชาชน
ครับ
แน่นอนครับ
เมืองนอก เวลาเขาเห็นตำรวจ เขาจะรู้สึกอุ่นใจ เข้าไปหาเข้าไปถ่ายรูปมั่งแต่ทางกลับกันในเมืองไทยเองตำรวจผ่านบ้านหรือเห็นตำรวจเนี่ยประชาชนมองเป็นศัตรูเลยพี่จะแก้ภาพลักษณ์นี้ยังไง
ต้องทำความเข้าใจกันก่อน ว่าตำรวจเรามีถึง 210,000 กว่านาย
ครับ
ผมเองพี่เอง ยังเชื่อมั่นว่าประชาชนพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ ก็ยังมองตำรวจ ดียังเชื่อนะ แล้วก็ตำรวจส่วนใหญ่เองเนี่ยเราต้องให้เครดิตเขา
ครับ
ว่าเขายังเป็นตำรวจที่ดีครับ จะมีบ้างใช้หน้าที่การงานแอบแฝงในการแสวงหาผลประโยชน์
ครับ
แล้วก็เลยไปจนยับยั้งตัวเองไม่ได้นะครับแล้วมันทำให้เกิดผลกระทบกลับมา ดังนั้น ยังเชื่อมั่นว่าตำรวจส่วนใหญ่ดี
ครับ
และพี่น้องประชาชน ก็ยังไว้ใจและเชื่อใจตำรวจอยู่เพียงแต่ว่า ภาพหรือข่าวที่ออกเนี่ยอาจจะเป็นแค่บางส่วน
ครับ
ก็เลยทำให้มองว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วตำรวจนะครับแต่เอาละครับว่า ความคิดเหล่านี้เนี่ย เมืองนอกคนเข้าหานะครับ ตำรวจเมืองนอกก็ทำไม่ดีก็มีแต่ตำรวจเมืองไทย
ครับ
ก็มั่นใจไม่ว่าใครจะเป็นผบ.นะครับในอนาคตต่อไป ในเมื่อตัวเองขึ้นมาเป็นผู้นำองค์กรเนี่ยก็ต้องเดินหน้า เพื่อทำให้ประชาชนเข้ามาหาเพื่อให้เกิดความอุ่นใจ
ครับ ขออีกสักไม่กี่เรื่องแล้วกันนะพี่ เราพูดถึงการปฏิรูปตำรวจมาตลอด มันไม่เคยสำเร็จเลย มันติดอะไรพี่ต่าย
มันมีหลายปัจจัยครับ บางทีอย่างเช่นกฎหมายที่เกิดขึ้นมาเพื่อปฏิรูปเนี่ยก็มีข้อจำกัดครับมีข้อจำกัดกฎหมายเกิดมาเป็นเรื่องที่ดีครับ
ครับ
แต่ข้อจำกัดในเรื่อง บทบัญญัติในรายละเอียดบางเรื่องเนี่ยอาจจะทำให้การทำงานการบริหาร การปฏิบัติหน้าที่เนี่ย อาจจะเป็นปัญหาได้ ก็นี่คือปัจจัยหนึ่งสองปัจจัยเรื่อง
ครับ
คนก็คือตำรวจนี่แหละ พอถูก บังคับด้วยกฎหมายมากๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าอึดอัด
ครับ
แล้วก็ บางทีก็ทำมั่งไม่ทำมั่งอันนี้ก็อาจจะเป็นมิติของคนก็คือตำรวจนะ แต่ยังมีกฎหมายหลายฉบับที่คิดว่า เป็นเครื่องมือให้ตำรวจบางนายเอาไปใช้ในทางมิชอบ
ครับ
มันก็เลยทำให้การปฏิรูปเนี่ยเกิดปัญหาอยู่นะครับ ปฏิรูปอะไรก็ตามเนี่ยคนเป็นเรื่องสำคัญ ที่เราต้องปรับทัศนคติอบรม แล้วก็ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง มากกว่าสิ่งอื่นเลยในความคิดของตัวพี่เองนะ
ครับ
ว่าน่าจะปรับเปลี่ยนที่คนนี้มากที่สุดครับ
อิทธิพลหรืออำนาจบางอย่างทางการเมือง มีมากดดันองค์กรตำรวจบ้างไหมฮะ
จากรักษาการมา3 เดือนเอารักษาการก่อน
ครับ
ไม่มีอะไรกดดันเลยถ้าเราคิดว่าเราทำในสิ่งที่เรา ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
แล้วก็ เดินหน้า เพื่อความสงบร่มเย็นของประชาชน แต่ถอยกลับ ไปในอดีต
ครับ
ซึ่งเราเป็นตำรวจมา36 ปี เราต้องยอมรับนะว่าบางทีก็อาจจะมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกับการบริหารบุคคลของธรรมชาติด้วย
ครับ
ก็เป็นเรื่องต้องแก้ปัญหากันต่อไปครับ
ถ้าพี่ต่าย วาสนา ดันส่งถึงกลับมาเป็นผบ.ตร.ตัวจริง ซุ้มมือปืน ยาเสพติด พนันออนไลน์ สิ่งเหล่านี้จะหมดไป จากประเทศไทยได้เร็วแค่ไหน
ต้องทำให้ปัญหานี้ลดน้อยลงที่สุด หมดไปไหม อาชญากรหรือผู้กระทำผิดเนี่ยไม่มีวันหยุดคิดที่จะทำผิด
ครับ
แล้วก็ต้องเปลี่ยนวิธีด้วย
ครับ
ซึ่งเราต้องตามให้ทัน ทำให้ปัญหาเหล่านี้มันน้อยลงไป อย่างเรื่องการจราจรเนี่ยตอนเป็นรักษาการ เราเห็นปัญหาที่มีรถ โดยสารสาธารณะขนาดเล็ก
ครับ
เช่นแท็กซี่กับตุ๊กๆเนี่ย ก็จะมักจะจอดรถรอรับผู้โดยสารรอรับนะ
ครับ จอดแช่
ไม่ได้ส่งนะจอดแช่
ครับ
ในหลายจุดมากซึ่งทำให้เสียเลน ช่องทางเดินรถการจราจรไป ไม่ต่ำกว่า2เลน แล้วก็เกิดปัญหาทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรู้สึกตำรวจทำไมไม่ทำอะไร แต่ตอนรักษาการเนี่ยลงไปดูที่หน้าขนส่งหมอชิดแล้วก็ขนส่งโดยสารขนาดเล็กตรงข้ามกัน เราลงไปเองเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าปัญหาที่เกิดคือปล่อย ให้ไม่เคารพกฎจราจรเองนั่นแหละ แต่เราก็ต้องคำนึงถึงความเป็นอยู่ของคนขับด้วยว่า
ครับ
ถ้าเราไม่ให้เขาจอดให้จอดไหนเพื่อไม่ให้กระทบต่อการดำรงชีพของเขา ก็ให้หลักคิดไปหมดเลยหลายข้อมาก
ครับ
แต่สุดท้ายทุกอย่างจบลงด้วยการบังคับใช้กฎหมาย ห้ามจอดนะก็ยังฝืนอย่างนั้นจับแล้วปรับไปเรื่อยๆจับแล้วปรับ เขาพูดกันต่อเอง ตำรวจเราเหนื่อยหน่อยนะต้องไปวันหนึ่งหลายๆรอบนะไปยืนดูแต่ต่อมาให้ใช้กล้องนะแล้วก็ประเมินผลนะ ก็ทำให้การฝ่าฝืนเนี่ย
ครับ
เริ่มลดลงและปัจจุบันเนี่ยไม่มีรถจอดแช่เลย เราคิดว่าเราต้องบริหารแก้ไข แต่ทำให้แท็กซี่อยู่ได้ด้วย
ครับ
ให้หลักคิดไป สุดท้ายวันนี้สำเร็จที่จุดนี้ซึ่งเป็นโมเดลไปที่เซ็นทรัลและกำลังมีหลายจุดซึ่งตอนนี้ท่านประจวบทำอยู่
ครับ
นะครับก็เอาโมเดลนี้ไปทำ เรื่องยาเสพติด เราคิดว่า คนที่พยายามลักลอบ supply ลำเลียงเข้ามา
ครับ
จากชายแดน ก็เข้ามาพักยาบ้างจำหน่ายบ้างส่งออกบ้าง เราทำยังไง เรามีทีมงานมีตำรวจที่มีคุณภาพมีเครื่องมือที่ดีนะครับเราจับได้เยอะ
ครับ
แต่ทำไม ยังมีเสียงประชาชนออกมาว่า ยังมีการขายยาอยู่ตามชุมชนตำบลหมู่บ้าน
ครับ
ทำไมคนเสพยายังอาละวาดคลุ้มคลั่ง นะครับก็หน้าที่หน่วยใดก็หน่วยนั้นนะ แต่ในความคิดตอนเป็นรักษาการเนี่ยเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาแล้วเราก็เห็นว่า ถ้าอย่างนี้เนี่ย เราต้องทลาย ผู้ค้ารายย่อยให้หมด
ครับ
ซึ่งตรงกับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีเลย เมื่อผู้ค้ารายย่อยเนี่ยหมดใช้คำว่าหมดแล้วกันแต่ตอนนี้ยังไม่หมด
ครับ
ได้เปิดปฏิบัติการทลายเครือข่ายและผู้ค้ารายย่อยไปเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน
ครับ
เราอยากให้ประชาชนเห็นครับว่า เราไม่ได้ละเลยเรื่องผู้ค้ารายย่อยเลย แต่วันนั้นเราต้องการให้สื่อเนี่ยเป็นกระบอกเสียงให้เราให้ประชาชนเห็นว่า รายย่อยนี่แหละเราจะเอาให้หมด เพื่อผู้เสพคุณติดยาคุณไม่มีที่ซื้อ
นี่คือครับ
ก็บำบัด อาจจะทรมานหน่อยก็หายเมื่อไม่มีผู้ค้าคนขายที่เป็นรายใหญ่
ครับ
ยาบ้าก็จะไม่รู้เอาไปไหน
กระจายยากขึ้น
ใช่ supply ก็ชะงัก
ครับ
เมื่อชะงักมันก็ทำให้ตัดวงจรไป ต้องเอาแบบนี้เลยต้อง clean เลยอันนี้ยืนยันว่าต้องให้หมด
ครับ
ต้องไม่ให้เหลือนะครับ พอนี้พอมาเรื่องภัยคุกคาม
ครับ
กับพี่น้องประชาชนแก๊งทวงหนี้พวกมีอาวุธปืน
มาเฟีย
ออกมาเป็นมาเฟีย
ครับ
ออกมาใช้การก่อเหตุอาชญากรรมรุนแรงข่มขู่พี่น้องประชาชนตั้งแก๊ง ขูดรีดยาเสพติด หัวการประมูล เก็บข้อมูลมาในช่วงรักษาการครับ แล้วก็พอมาวันนี้ก็ใช้หน้างานป้องกันปราบปรามหน้างานสืบสวนสอบสวนเนี่ย เราช่วยกันเปิดยุทธการพิทักษ์ประชาราษฎร์เนี่ย767
ครับ
7คือเดือน7 67 คือปี
ครับ อ๋อ
67แล้วเราก็วันนี้ตั้งแต่เช้าครับ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานไม่ได้ดูโทรศัพท์เลยน่าจะเสร็จแล้ว183 จุด
ทั่วประเทศ
เป้าหมาย ทั่วประเทศครับ
ครับ
แล้วทำพร้อมๆกันด้วย อาจจะมีบางที่อาจจะติดอุปสรรคในเรื่องของการเคสซิ่งตัวบุคคลอยู่
ครับ
ก็รอเดี๋ยวรอสรุปตอนบ่ายเนี่ยนะครับ คือต้องชื่นชม เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทุกกองบัญชาการอย่างยิ่งจากหัวใจเลยว่า เขามาร่วมมือกันทำนะครับ รองผู้บัญชาการทุกภาคทุกหน่วยมานั่งอยู่ที่กองปราบ
ครับ
ที่ศูนย์ CCOC นะครับ หรือ Real Time Crime Center
ครับ
กองปราบเขาเรียก RTCC เราก็นั่งบัญชาการแล้วก็ดูเหตุการณ์ลูกน้องไปค้นเราก็
ที่กองปราบ
ส่งภาพเข้ามา
แบบ real time เลยใช่ไหม
real time เลยครับผลปฏิบัติเนี่ยเขาจะต้องกร
ครับ
อกเข้ามาแล้วขึ้นเว็บบอร์ดขึ้นมาแบบ real time เลย ตอนที่ออกมาจากกองปราบประมาณทักเกือบ 11 โมงอะครับ
ครับ
ก็ได้ผู้ต้องหาถึง69ราย
โอ้
69รายนะครับ183จุดแต่มีผู้ต้องหา69รายก็ไม่น้อยนะ
ครับ ไม่น้อยครับไม่น้อย
มีหมายจับด้วยได้อาวุธปืนถึง700กว่ากระบอก
โอ้
ไม่มีทะเบียน
ครับเกินหมด
แล้วก็อาวุธสงครามแยกออกไปอีก2กระบอกเป็นอาก้า
ครับ
มีวัตถุระเบิดด้วย ถ้าจะมองว่าเป็นเป้าแล้วเก็บไว้ไม่ใช่เราจะต้องดูไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ ยึดรถยนต์รถจักรยานยนต์ไว้เยอะเยอะมากเพราะว่าทำผิดใช่ไหม
ยึดหมด
เอาหมดแล้วก็ใช้กฎหมายฟอกเงินด้วยความผิดมูลฐานด้วย
เอาหนัก
เอาให้หนักเพราะว่า
ครับ
พี่มั่นใจว่าผู้กระทำผิดเนี่ยเมื่อโดนกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่อง ยึดทรัพย์ จนไม่เหลืออะไรเนี่ยมันจะเป็นมาตรการที่ทำให้รู้สึกว่าเข็ดและกลัว
ไม่หวนกลับไปทำใหม่
ใช่ยาเสพติดก็เหมือนกันนะ
ครับ
ก็ต้องทำอย่างนี้ เรื่องการปราบปรามผู้มีอิทธิพลเนี่ย เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 มีนาหลังจากราชการวันเดียว
ครับ
นายกมอบนโยบาย ท่านนายกบอกว่าไปทำเรื่องนี้ เพราะว่ามันทำให้รบกวนความสงบสุขของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพวกแก๊ง เงินกู้หมวกดำนะครับวันนี้เราทำได้เยอะมากยาเสพติดเราก็ได้
ครับ
700,000 กว่าเม็ด
อืม
ครับได้เยอะ
ครับ
มากครับ
เอาละครับเราคุยกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว สุดท้ายเลยครับพี่ต่าย แน่นอนคนเราจะต้อง งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาพี่ก็ต้องเกษียณแน่ๆเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้ด้อยค่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงไปเนี่ย
ครับ
พี่มีอะไรจะฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ หยุดการกระทำนั้นไหมฮะ
ความฝันแล้วกัน เมื่อกี้ถามอยู่ ว่าถ้าเรา มีบุญวาสนา
ครับ
นะครับแล้วเกิดเป็นขึ้นมาเนี่ย ขอพูดอะไรอย่างนะว่าการเป็นผบ.ตร.เนี่ย สำหรับส่วนตัวตัวเองนะครับ ไม่เห็นมีอะไรดีสักอย่าง ถามว่าทำไมไม่มีดีเป็นหน้าที่ที่มากับความรับผิดชอบที่สูงมาก
ครับ
ถ้ามีความตั้งใจที่จะดูแลตำรวจแล้วก็แก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นภารกิจที่หนัก แล้วเราเองเนี่ยจะต้องมุ่งมั่นทำจริงๆ จึงถือว่าเป็นอะไรที่หนัก และไม่เห็นดีเลย
ครับ
นะครับ หากได้รับมอบหมายก็ต้องทำครับมันเป็นหน้าที่ก็ต้องทำแล้วฝันอะไรฝันอยากมีเทคโนโลยีเดียว
ครับ
ในองค์กรตำรวจเพราะตอนนี้หลายหน่วยมีเทคโนโลยีเยอะมากเลยต้องการมีเทคโนโลยีเดียวให้สอบสวนสืบสวนธุรการป้องกันปราบปรามเนี่ยสามารถใช้ในเทคโนโลยีนี้ได้ร่วมกัน
ครับ
ความฝันอีกอย่างคือ อยากให้ตำรวจเนี่ยหันมาร่วมมือร่วมใจ และเดินไปพร้อมๆกันร่วมมือกัน แล้วก็ทำงานเพื่อหน้าที่ของตัวเองเนี่ย ไม่ต้องสมบูรณ์ 100% หรอก
ครับ
เพราะเด็กสอบได้4ยังไม่ 100% เลยบางที 85% ก็ได้
ครับ
4เราเป็นตำรวจเนี่ยไม่ต้องถึง100หรอก เอาว่าสมบูรณ์แก่หน้าที่เนี่ยแล้วทำให้ประชาชนมีความสุข อาชญากรรมลดลงใครก่ออาชญากรรมก็ต้องเกรงกลัวตำรวจต้องเอาให้กลัวอำนาจรัฐให้ได้ เนี่ยคือความฝันนะครับ แล้วเมื่อกี้บอกว่าถ้าเป็น เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
นะครับ ถามว่าเราคิดว่าตำรวจเนี่ย ควรจะไปอย่างไรใช่ไหม
ครับ
นะครับ ก็ อยากให้ ตำรวจเนี่ยเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนจริงๆถ้าเราจะทำให้คนอื่นคิดเหมือนเรา เราต้องปลูกฝังทัศนคติและค่านิยมให้เขาใหม่ นะครับแล้วถามว่าทำอะไร เราต้องดูแล ผู้ใต้บัญชาที่เป็นชั้นผู้น้อย ให้มากขึ้น เพื่อให้เขามีพลังในการขับเคลื่อนและทำงานเพราะทุกวันนี้ที่โตมา ถ้าเราไม่มีพวก ผู้ใต้บัญชา
ครับ
ทำ เราไม่โตอย่างนี้หรอกเขาทำงานเพื่อเรา แต่เราทำอะไรเพื่อเขาก็ถึงทำให้เราหลักนะครับอยากให้ เมื่อมาร่วมใจกันรักกันทำงานให้องค์กรกับพี่น้องประชาชนเนี่ย เรา ต้องการให้ ประชาชน ก็เห็นใจตำรวจและสนับสนุนการทำงานด้วย นะครับซึ่งกฎหมายใหม่เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
ก็ต้องมีส่วนแต่พี่น้องประชาชนสำคัญที่สุดที่จะต้องเข้าใจ นะครับ ตำรวจไม่ดีย่อมมี
ครับ
ยังไงก็มี 200,000 กว่าคนเนี่ยเมื่อไม่มีเราก็ต้อง ลงโทษตามโทษานุโทษที่คนนั้นกระทำ
ครับ
อาจจะไม่ร้ายแรง ร้ายแรงขั้นไหนขั้นไหนก็ว่ากันไป คงจะไม่ บิดจากผิดแล้วให้เป็นถูกแน่ๆถ้าเป็นนะ
ครับ
ไม่ทำแน่แล้วก็จะทำให้ตำรวจเนี่ย มีความภาคภูมิใจ ที่เราได้ สวมใส่เครื่องแบบซึ่งเป็นสีพระราชทานด้วย
ครับ
แล้วก็สีเหมือนกันหมดแล้วมีความภูมิใจในความเป็นตำรวจให้ได้ภายใน2ปีหากได้รับมอบหมายนะครับแต่ถ้าเราเป็นรองผบ.ตร.ก็ไม่ได้หมายความว่า อ๋อไม่ได้รับมอบหมายก็ไม่ทำแต่จะต้องทำในสิ่งที่เราได้รับมอบหมายหน้าที่ในลักษณะงานต่างๆให้ดี ซึ่งเราอาจจะปีต่อไปใครเป็นผบ.เราอาจจะไปรับงานบล.ก็ได้คือบริหาร ก็จะต้องดูเรื่องงานบริหารทั้งคนของ งบประมาณแล้วก็วิธีการนะครับแต่ถ้าเป็นปราบปราม ไม่รู้ว่าใครทำผิดก็ไม่เอาไว้ต้องทำให้สงบให้ได้ครับ
ครับ